สวัสดีครับผม คลิปนี้เราจะมาแลวิธีการขายหุ้นผ่านโปรแกรมสตรีมมิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ล็อกอินเข้าไปในโปรแกรมสตรีมมิ่งเหมือนเดิมเลย เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมก็จะเข้าไปหน้าเรียลไทม์เหมือนเดิมเลยครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาขายหุ้นกันนะครับ ให้เรากดที่ buy slash sell ได้เลยครับ เมื่อเรากดแล้ว หน้าโปรแกรมก็จะโชว์เป็นสีฟ้า เป็นหน้าโปรแกรมที่ไว้สำหรับเราจะซื้อหุ้น ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าหน้า buy แต่เรากำลังจะขายหุ้น ให้เรากดเลือกตรงช่อง sell หน้าโปรแกรมจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู อยากให้ทุกคนจำตรงนี้นะครับ หน้าโปรแกรมถ้าโชว์เป็นสีฟ้า แสดงว่าเรากำลังจะซื้อหุ้น แต่ถ้าหน้าโปรแกรมโชว์เป็นสีชมพู แสดงว่าเรากำลังจะขายหุ้น ผมอยากให้ทุกคนระวังจุดนี้ด้วยนะครับผม เพราะผมก็เคยพลาดมาหลายครั้งแล้ว เมื่อเราอยู่หน้าโปรแกรมขายแล้ว เราก็กรอกชื่อหุ้นที่เราจะขายลงไปได้เลยครับ ในวันนี้ผมจะขายหุ้น SCN เป็นหุ้นที่เราซื้อไว้ในพอร์ต จากคลิปที่สอนการซื้อหุ้นไว้ก่อนหน้านี้ ใครที่ยังซื้อหุ้นไม่เป็น ย้อนกลับไปแลคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับผม เมื่อเรากรอกชื่อหุ้นลงไปเสร็จแล้ว ให้สังเกตตรง In Port นะครับ จะโชว์เลข 100 ความหมายคือ ณ ปัจจุบันเรามีหุ้น SCN ก่อนที่เราจะทำการขายครั้งนี้ จากนั้นให้เรากรอกปริมาณหุ้นที่เราจะขายในช่อง Volume ลงไปได้เลยครับ การซื้อขายเราจะซื้อขายหลักร้อยหุ้น ในที่นี้ผมจะขาย 100 หุ้น ซึ่งของเรามีอยู่ 100 หุ้นพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็กรอกราคาที่เราจะขายลงไปในช่อง Price ได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ ผมจะใส่ราคาขายที่ 0.95 สตางค์ก่อนนะครับ เพื่อให้คำสั่งขายเสร็จสมบูรณ์ ทั้งที่ราคาตลาดแสดงเป็น 0.96 สตางค์ เพราะถ้าเราขายราคาตลาด หรือขายราคา 0.96 สตางค์ คำสั่งขายจะไม่เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแยกอธิบายราคาซื้อขายให้อีกทีนึงนะครับ เราก็กรอกราคาขายลงไปได้เลย 0.95 สตางค์ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสความปลอดภัย 6 หลักเหมือนเดิมเลยครับผม จากนั้นเราก็กดตรงช่อง Sell ได้เลย โปรแกรมก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาเหมือนเดิม โดยการบอกรายละเอียดว่าเรากำลังจะขายหุ้น SCN ในปริมาณ 100 หุ้น ราคาหุ้นละ 0.95 สตางค์ รวมเป็นยอดขาย 95 บาท ซึ่งยอดนี้ยังไม่รวมค่าคอมและค่าภาษีที่ ถ้าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว เราก็กด Confirm ได้เลย จากนั้นโปรแกรมจะวิ่งมาหน้าออเดอร์ และจะมีหน้าต่างแจ้งเราว่าการขายของเรานั้นได้ทำการเสนอขายไปเรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเคได้เลย เมื่อกดแล้ว โปรแกรมจะแสดงหน้าออเดอร์เต็มๆ ซึ่งจะเห็นว่ามีรายชื่อหุ้นที่เราได้ทำการขายไปแล้ว เป็นตัวหนังสือสีชมพู นั่นก็คือหุ้น SCN ขายในราคา 0.95 สตางค์ ปริมาณ 100 หุ้น ให้เราสังเกตที่ช่องสถานะหรือช่องสเตตัส จะขึ้นว่าเป็นตัว M ย่อมาจาก Match ความหมายคือการขายหุ้นของเราครั้งนี้ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มากดตรงพอร์ตโฟลิโอเพื่อเช็คหุ้นคงเหลือและกำไรขาดทุนจากการขายครั้งนี้ได้เลย หน้าพอร์ตโฟลิโอจะแสดงชื่อหุ้น และปริมาณหุ้นจะเหลือศูนย์ และต้นทุนซื้อเราก็จะเหลือศูนย์ และเปอร์เซ็นต์กำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดก็แสดงเป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะว่าเราได้ทำการขายหุ้นออกไปเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ราคาตลาดหรือราคามาร์เก็ตยังคงแสดงให้เห็นเลย เพราะว่าหุ้น SCN ยังคงมีอยู่ในตลาด แค่มันไม่อยู่ในพอร์ตเราแค่นั้นเอง จากนั้นเราก็กดไปที่ชื่อหุ้น โปรแกรมจะสรุปการขายครั้งนี้ให้เราเห็นว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ผมจะอธิบายความแตกต่างระหว่าง Unrealized กำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นที กับ Realized กำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นแล้วให้ฟังกันนะครับ อันแรก Unrealized กำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นที จะแสดงยอดนี้ให้เห็นในกรณีที่เรายังคงมีหุ้นในพอร์ตอยู่เลย ซึ่งหุ้นนั้นเรายังไม่ได้ทำการขายไปที โปรแกรมจะคำนวณเป็นเรียลไทม์ให้เห็นว่า ณ ปัจจุบันที่เรายังคงมีหุ้นในพอร์ต ต้นทุนรวมหักกลบกับราคาตลาดแล้ว เราจะมีกำไรหรือขาดทุนอยู่เท่าไหร่ ซึ่งกำไรขาดทุนนี้จะไม่เกิดขึ้นจริงที เพราะเรายังมีหุ้นในพอร์ตอยู่เลย ไม่ได้ขายหุ้นออกไปที เป็นการคำนวณของโปรแกรมให้เราเห็นภาพว่าถ้าเรายังคงถือหุ้นถึงเวลา ณ ปัจจุบัน เราจะมีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ อันที่สอง Realized หรือกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นแล้ว ความหมายคือ แสดงยอดกำไรขาดทุนหลังจากที่เราขายหุ้นออกไปแล้ว เป็นกำไรขาดทุนจริงๆ ที่เราได้รับในกรณีทำกำไร หรือเสียไปในกรณีที่เราขาดทุน ในกรณีนี้การขาย SCN จำนวน 100 หุ้นครั้งนี้ ผมขาดทุนจริงไป 1.32 บาทแล้ว เพราะเราได้ขายหุ้นออกไปจริงแล้ว ทำให้กำไรมาแสดงที่ Realized หรือกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นแล้วครับผม เราสามารถกดที่ Total หรือผลรวมพอร์ตได้เลยครับผม ตรงนี้จะแสดงยอดรวมของพอร์ตเราทั้งหมด ไม่ว่าเราจะถือหุ้นกี่ตัว ยอดสรุปจะมาแสดงไว้ตรงนี้ครับผม ผมขออนุญาตปิดของผมไว้นะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการขายหุ้นง่ายๆ ผ่านโปรแกรมสตรีมมิ่งครับผม ผมจะมาอัดคลิปลงเกี่ยวกับหุ้นเรื่อยๆ ใครอยากให้ผมลงคลิปอะไรเกี่ยวกับหุ้น คอมเมนต์กันมาได้เลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันมั่งนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ